มาผัดพริกแกงก่อนนะครับ เชฟมนนะครับ เฮ้ย โอ้โห นี่ ผัดหนูนะครับตัวนี้ ผัดแห้ง พูดนะ แซ่บคักล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โห เยอะมาก หนูกี่ตัวนะ
หนูสองตัวครับ
หนูสองตัว ตัวใหญ่มากนี่ ได้เยอะขนาดนี้นี่ สุดยอด บำรุงดีแท้ ครับ ก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ
ได้อยู่เลย
คนดังอีกแล้วนะครับ คนดัง
กินนะ
หม้อใหญ่ๆ
เพิ่นว่าไง เอ้ย ไม่เหรอเพิ่นเนี่ย
มีเมนูเด็ดๆ นะครับ
ว่าขาดทุระอนุละ ยืงยางยืงยาง
เมนูสุดยอด
ปีหนึ่งเข้ารอบแล้วอยู่น้องกา 14
มาตรฐานคนดัง
นี่แหละเต่าเลยยกขึ้น
มันต้นใหม่
เออ ได้เงิน 500-600 บางทีละสองรอบ
ไฟลุกปุ๊บๆ เลยครับ มันใช้เวลาต้มนานหน่อย เปื่อยๆ แต่ไม่บอกว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ
หางวัว
ซุปหางวัวครับ เนี่ยว่าบ่บอกก็ยังบอกอยู่
เห็นอยู่ปากเลยครับ
ข้างห้องน้ำ
ทำทำทำ สวัสดีครับ
เนี่ยมันก็ได้ไปนอน วันนี้ มันเที่ยวมันดาวมันอยู่
ครัวลุงต่ายมีหลากหลายเมนูนะครับ
นอนอาบสามไปเลย
วันนี้เชฟลินกำลังสับอยู่ สับอะไรครับเชฟลิน
สับหนูครับ
หนูนะครับ ช่วงนี้มีหนูนะครับ หลังเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ หนูเป็นตัวตัว
เพิ่นสินอนอยู่ข้างกัน กันยังมาเคาะห้องกันอยู่ตึ้งตึ้ง
มันมาตัวมึงก็ได้เข้าห้องมันเลยบ่บาด
นี่ก็กำลังย่าง
ครับ เหมือนอาทิตย์หนึ่งพุ่นละคือ
ย่างซี่โครงนะครับ ซี่โครงกับลิ้นหมู ซี่โครงหมูกับลิ้นหมู โดยเชฟใหม่ เชฟตูน
สวัสดีครับ
ตูนนะ เชฟทิว ช่วยกันนะครับ
ทิวมาลายยาหยาด
ลมว่อยๆ แล้วพี่น้องครับ บำรุงดีแท้เลย
เอา เอา
กับเครื่องจะผัดหนูนะครับ มีกระทั่งกะเพรา กะเพราไก่เขียวนะครับ เฮ้ย ม่วงครับ นี่พริกแกงนะครับ ของเชฟมนครับ ทำไปแล้วนะครับ นี่ใส่ยี่หร่ากับกะเพรา พริกแกง โอ้โห จัดจ้าน สุดยอดนะครับ เชฟมนนะครับนี่ บำรุงดีแท้เลยครับ มาผัดพริกแกงก่อนนะครับ เชฟมนนะครับ เฮ้ย โอ้โห นี่ ผัดหนูนะครับตัวนี้ ผัดแห้ง พูดนะ แซ่บคักล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โห เยอะมาก หนูกี่ตัวนะ
หนูสองตัวครับ
หนูสองตัว ตัวใหญ่มากนี่ได้เยอะขนาดนี้นี่ สุดยอด บำรุงดีแท้ เลย นี่ละ ที่แซ่บกันจ้อนต้นนี้ละ บำรุงดีแท้เลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ผัดคั่วแห้งเลยนะครับ สุดยอด สุดยอด น้ำลงนิดนึงนะครับ ปรุงนะครับ ขาดไม่ได้ผงนัว ใส่ผงนัว ฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลมิตรผล ฮะ คนให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากนะครับ ยังไม่ได้ใส่ยี่หร่ากะเพราเลยนะครับนี่ บำรุงดีแท้ ครับ ก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ
ได้อยู่เลย
คนดังอีกแล้วนะครับ คนดัง
กินนะ
หม้อใหญ่ๆ
เพิ่นว่าไง เอ้ย ไม่เหรอเพิ่นเนี่ย
มีเมนูเด็ดๆ นะครับ
ว่าขาดทุระทุระ ยืนยางยืนยาง
เมนูสุดยอด
ปีหนึ่งเข้ารอบแล้วอยู่น้องกาอีก 14
มาตรฐานคนดัง
นี่แหละเต่าเลยยกขึ้น
มันต้นหน่อย
เออ ได้เงิน 500-600 บางทีละสองรอบ
ไฟลุกปุ๊บๆ เลยครับ มันใช้เวลาต้มนานหน่อย เปื่อยๆ แต่ไม่บอกว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ
หางวัว
ซุปหางวัวครับ แน่ว่าบ่บอกกันยังบอกอยู่
หลุดปากเลยครับ
ผัดหนู
ให้รัฐ
นี่ยัง
ที่วันบอกกัน
อันนี้ย่างลิ้นย่างซี่โครง
โอ้เออ
ไก่มวยฟังอยู่
เห็นเด็กแต่ทีนี้ที่นี่เขามาเปิด
ไทยรัฐนี่จริงๆเปิดเต็ม
อิ่มบ่ละหังที่เขานั่ง
กินแน่บ่ล่ะท่านนายก
โอ้สุดยอด
ส่วนคือกัน
ครัวลุงต่าย
ว่าติดคุกให้
มีอะไรอะไรก็อร่อยทั้งนั้น
ครับ ขอบคุณมากครับท่านนายก
ว่าได้มันว่ามันจะลงมันจะลงนายกอบจ
ทีมงานเข้มแข็งครับ ครับก็วันนี้ก็พามาทานนะครับย่างลิ้นย่างเนื้อผัดหนูครับย่างซี่โครงครับของวันนี้ได้หนูนามานะครับได้หนูนามาตอนนี้ก็จะก่อไฟเดี๋ยวจะต้มจะมีผัดหนูนาผัดแบบแห้งๆนะครับจนย่างซี่โครงย่างซี่โครงย่างลิ้นพริกแกงนะครับโดยเชฟมนของเราเองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์ Subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับผมด้วยความจริงใจจากครัวลุงต่าย โดยนายกระต่าย ขอบคุณครับ